ตอบคำถามนะคะ ว่าคนที่เป็น narcissist นะคะคำถามนี้มาจากคลิป narcissist นะคะ ถ้าเป็น narcissist นะคะแล้วเขาจะทำยังไงคนพวกนี้ถึงจะมีความสุขจริงๆได้คะนะคะตอบแบบนี้ค่ะ คือถ้าเราพูดกันถึงคำว่าความสุขอะความสุขแบบคนทั่วไปจริงๆความสุขเรามาจากอะไรนะคะอันนี้มีงานวิจัยของ Harvard อยู่แล้วที่ทำมาแปดสิบไม่รู้แปดสิบกว่าปีแล้วมั้งนะคะเป็นการศึกษามนุษย์ที่ยาวนานที่สุดในโลกเขาศึกษาว่าการที่คนเราจะมีชีวิตที่ยืนยาวเนี่ยมาจากอะไรไม่ได้มาจากออกกำลังกายไม่ได้มาจากกินอาหารอะไรนะมาจากคุณภาพของความสัมพันธ์ที่เขามีกับคนรอบตัวเขา นะคะ ซึ่งโอเคแหละมันสะท้อนให้เห็นว่าอ่ะถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นก็แปลว่าคุณมี อี คิว ที่ดีคุณมีความฉลาดทางอารมณ์ที่ดีคุณมี ปัจจัยต่างๆที่ดีๆทั้งหลายอ่ะถูกไหมนะคะ ก็เลยจะทำให้คุณเป็นคนที่สุขภาพกายสุขภาพใจดีก็เลยทำให้อายุยืน นะคะ ทีเนี้ยถ้าเรากลับมามองในแง่ของความสุขล่ะความสุขของคนเรามันก็เกิดได้จากหลายๆอย่างถูกไหมนะเคยพูดเรื่องของ เพอร์มา ไปแล้วนะคะซึ่งหนึ่งในองค์ประกอบนั้นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ relationship ซึ่งถ้าหากว่าเรามอง narcissist อะความสุขของเขา นั่นเรียกว่าเป็นเหมือนความสนุกมากกว่านะมาจากการที่เขาได้เอ่อทำงานเขาอาจจะชอบในงานที่เขาทำก็ได้อาจจะมาจากความสุขรูปแบบนั้นนะคะ อาจจะมาจากการที่เขาได้เก่งในเรื่องอะไรสักอย่างแล้วเขาก็ได้ทำสิ่งนั้นกับสิ่งที่เขามี passion ก็ได้นะสมมติชอบตีกอล์ฟแล้วก็แบบอ่ะได้ไปตีกอล์ฟทุกวันอันนั้นก็อาจจะเป็นความสุขของเขา แต่มันสุขแบบสนุกนึกออกไหมคะมันเป็นความมันเป็นความสุขรูปแบบนึงแหละแต่ถ้าพูดถึงเพราะเราพูดถึงเรื่องรูปแบบของความสัมพันธ์เราพูดถึงคุณภาพความสัมพันธ์ใช่ไหม ถ้าเราพูดถึงแค่ scope ของความสัมพันธ์นะคะ narcissist เขาจะไม่สามารถรักใครแบบรักได้จริงๆเพราะเขาไม่มีความรักตัวเองถูกไหมทีนี้คนเราจะรักคนอื่นได้ต่อเมื่อเรารักตัวเองก่อนถ้าไม่รักตัวเองรักตัวเองไม่ได้เนี่ย ก็จะรักคนอื่นไม่ได้เหมือนกันนะคะซึ่งนั่นคือ narcissist เพราะฉะนั้นน่ะ เขาก็จะไม่สามารถเติมเต็มจากรูปจากความสัมพันธ์แบบ intimate relationship romantic relationship เนี่ยได้แบบมนุษย์ปกติทั่วไป นะคะ เขาจะมีความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นความสนุกอะที่ได้อยู่กับคนคนนี้ที่ได้มีคนคนนี้เป็นแฟนแต่มันจะไม่ใช่ความรักแบบ รักจริงๆแบบแบบแบบปกติอะนะคะ ก็เลย จะตอบไม่ได้ว่าเขาจะมีความสุขจริงๆไหมนะเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าพื้นฐานของ ความสุขคนเรามันมาจากการมี self esteem ที่ดีอะค่ะก็คงต้องตอบว่าเขาไม่สามารถที่จะมีความสุขได้จริงๆเพราะว่า ความสุขของคนเรามันมาจาก self esteem คือการรักตัวเองถูกไหมในเมื่อเขาไม่รักตัวเองเราก็อนุมานได้ว่าเขาไม่สามารถจะมีความสุข